สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอทำธุรกิจแบบนักรบนะครับวิดีโอนี้จะอธิบายถึงบทความที่ผมเขียนไว้นะครับ ขยายความเป็นรูปแบบของวิดีโอนะครับผสมผสานกันเลยโอ้โหระหว่างบทความกับวิดีโอนะครับเยอะจริงๆนะครับเรื่องแรกที่ผมจะอธิบายนะครับคือเรื่องสินค้าที่อยู่ในอาชีพของ Infopreneur ครับสินค้านี่คือ E-book ครับถ้าพูดถึง E-book เนี่ยทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับแต่ผมอาจจะอธิบายนะครับในมุมมองและรายละเอียดบางอย่างนะครับที่ท่านอาจจะยังไม่รู้และอาจจะเป็นโอกาสให้กับทุกๆท่านที่สนใจได้นะครับเริ่มต้นเลยนะครับ e-book เนี่ยเราสตาร์ทที่ ookbee.com เลยแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าเรื่องของ e-book เนี่ยเขาดังสุดแล้วนะครับแล้วเป็นสตาร์ทอัพที่มีชื่อเสียงมากนะครับแล้วก็ดังดังไกลถึงทวีปเอเชียเราเลยนะครับ ookbee.com เนี่ยเรารู้แล้วโหมันมีหนังสือเยอะมี audio books เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับมี magazine อะไรพวกเนี้ยอยู่แล้วดูผ่านมือถืออะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็เคยใช้บริการและเคยอ่านหนังสือของเขานะครับผ่าน publisher ookbee.com นะครับผม แต่ประเด็นที่ผมอยากจะให้ดูอีกนะครับก็คือว่าอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกนะครับว่า e-books เนี่ยที่เราเริ่มแทรกเข้ามาแล้วนะครับอย่างเช่นเป็น e-book แบบ how to นะครับที่ไม่ใช่เป็นแค่ fiction อย่างเดียวไม่ใช่เป็น inspiration อย่างเดียวไม่ใช่เป็น ธุรกิจเป็นหุ้นเป็นอะไรอย่างเดียวนะครับมันจะแยกเป็น เขาเรียกว่า how to หรือ knowledge การแชร์ประสบการณ์อะไรบางอย่างนะที่คนสนใจแล้วทันยุคทันเหตุการณ์มากขึ้นนะครับมาจากคนที่ลงมือทำจริงมากขึ้นนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับมาจาก experience นะมาจากการแก้ปัญหาจริงลงมือทำจริงแล้วแบบเอาเนื้องานมาคุยกันเลยนะครับมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็แตกประเด็นย่อยขึ้นย่อยขึ้นเรื่อยๆโอ้โหตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะครับซึ่งหมายความว่าไงครับหมายความว่าท่านนะครับที่มีความสามารถอยู่แล้วนะครับสามารถเป็นนักเขียนที่เผยแพร่ความรู้ผ่านอีบุ๊กหรือสินค้าประเภทอื่นๆได้นะครับซึ่งผมจะพูดในต่อไปได้นะครับซึ่งเราเรียกอาชีพนี้ว่าอาชีพ Infopreneur นั่นเองนะครับผมคราวนี้นอกจาก Ookbee นะครับที่จะเชิญชวนให้หลายๆท่านนะครับมาเป็นนักเขียนกับเขาเนี่ยครับตอนนี้ก็คุมไม่ยากเหมือนกับสำนักพิมพ์เมื่อก่อนแล้วนะครับที่คุณจะต้องมีโปรไฟล์มีผลงานคุณถึงจะเข้าไปเป็นนักเขียนของเขาได้นะครับคราวนี้เขารับหมดเลยนะครับขอคุณมีเขียนขึ้นมามีความรู้ก็มานะส่งเข้าไปก่อนขายได้หรือไม่ได้อีกเรื่องนึงเดี๋ยวคุณเข้าไปทำงานตลาดเองจริงไหมครับโอเคแปลว่าคุณผ่านด่านแรกแล้วเรื่องของการ submit เข้าสำนักพิมพ์นะครับเป็น publisher ขึ้นมาเนี่ยโอเคถัดมานะครับนายอินนะครับ C1 นะครับขอโทษครับ C1 ก็ทำเหมือนกันนะครับเขียนไม่กักแนว C1 ชวนมาร่วมเป็นนักเขียน e-book นะครับเห็นไหมครับตัวเบิ่มเลยเห็นไหมแล้วก็มีอะไรอ่ะนายอินเห็นไหมสนใจสมัครเป็น e-book ของนายอินทีเนี้ยเจ้าใหญ่ๆในเมืองไทยนะครับทำหมดแล้วนะครับแล้วก็มีที่ในออนไลน์อย่างเช่นนี้ครับ mobile e-books เนี่ยตัวเนี้ย market ก็ทำเหมือนกันนะครับหรือน้องใหม่ล่าสุดเลย readwing.co ตัวนี้นะครับแล้วเขาเป็นลักษณะของ information product คือคนที่ทำงานทีมเบื้องหลังเนี่ยเขาเป็น infopreneur อยู่แล้วนะครับเขาจะมีสินค้าในแบรนด์ก็คือ e-book audio books video course เลยนะครับผม คราวนี้กลับมาดูที่ต่างประเทศกันบ้างนะครับ ข่าวนี้ของ CNN เนี่ยนานแล้วนะครับตั้งแต่ปี 2012 เลยผมจะให้ดูนะครับ คืออย่างนี้ครับ เวลาเราอยากจะรู้ว่าเทรนด์นะครับ หรือสิ่งบางอย่างในประเทศเราเนี่ยจะเกิดอะไรในอนาคตวิธีง่ายๆครับ ดูประเทศที่มันพัฒนาแล้ว จริงไหมครับ สมมติว่าอินเทอร์เน็ตบ้านเราเนี่ยมันเพิ่งมาบูม 4G เพิ่งมาเราไปดูประเทศเป็นพัฒนา 5G อะไรอย่างเงี้ยมากแล้วเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าพฤติกรรมบริโภคเป็นยังไง มีการดูหนังออนไลน์ฟรี มีดิจิตอลทีวีมีอะไรเยอะแยะนู่นนี่นี่ไปหมด ประเทศเรากำลังเดินตามประเทศที่พัฒนาจริงไหมครับ คราวนี้มาดูเรื่องของเทรนด์การบริโภค E-Book บ้างนะครับ สังเกตนะครับ เส้นสีผมให้ดูนะครับ เส้นสีเหลืองนะครับ คือ Physical Book Sold ก็คือหนังสือเล่มที่ขายนั่นเองใน Amazon นะครับ ส่วนเส้นสีแดงนะครับ คือ e-book ที่ขายใน Kindle นะครับของ Amazon เหมือนกันนะครับ สังเกตไหมครับว่าช่วงปี 2008 ถึง 2012 เนี่ย e-book ที่ขายใน Kindle เนี่ยแซง Physical Book แล้วหนังสือเล่มแล้ว เป็นไง น่าสนใจไหมนั่นหมายความว่าถ้าคนที่จับตลาด e-book ช่วงแรกๆนะครับและมีความสามารถในการเผยแพร่ผลงานตัวเองนะครับไม่ติดรูปแบบเดิมๆนะครับ ที่คนต้องกรองนักเขียนที่มีความสามารถมีโปรไฟล์เนี่ย e-book นะคุณสามารถเผยแพร่ได้เลยนะครับ ไปฝาก publish กับเขาได้เลยเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะทำธุรกิจนี้เป็นธุรกิจเสริมมีรายได้เพิ่มเลยนะครับ เป็นกึ่ง passive income เลยนะครับ คือสร้างรายได้ให้คุณได้เลยนะครับ ซึ่ง CNN ก็รายงานว่า self publish ebook author เนี่ยคือนักเขียน e-book ที่ self publish เนี่ยคือเผยแพร่ผลงานตัวเองด้วยนะครับ นอกจากไปฝากขายจากผู้เว็บฝากขายทั่วไปแล้วยังเผยแพร่ผลงานตัวเองด้วยอาจจะผ่านเว็บไซต์ หรือผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยก็มีรายได้ถึง 6 หลักต่อเดือนเลยอย่างเงี้ยนะครับนี่เป็นข่าวเมื่อปี 2012 นะครับเห็นไหมต่างประเทศเขาเดินไปไกลแล้วนะครับ เมืองไทยกำลังเดินตามอย่างนี้นะครับ คราวนี้มาดูอีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ข่าวนี้นะครับ Bestseller Success Story นะครับ that start out as self-published ebook นี่ครับนะเอาคนที่เขียนขายดีนะครับเขาก็เริ่มที่จะมี self publish ebook หมายความว่าอะไรครับ เขาเผยแพร่เองผ่านเว็บไซต์ของเขาเองโซเชียลมีเดียของเขาเองอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหนี่มันเป็นเทรนด์เลยนะครับ นี่ก็ Forbes นะครับข่าวของ Forbes นะครับ คุณอยากจะเป็นนักเขียนเงินล้านนะครับของ Kindle หรือเปล่านะครับ อ่านรายละเอียดได้เลยเห็นไหมมีขนาดนี้แล้วนะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับ Amanda Hocking นะครับ the writer who make million by self-published online Amanda Hocking นะครับนักเขียนที่สร้างเงินล้านจากการเผยแพร่ผลงานตัวเองนะครับเนี่ยนี่มีรูปอะไรเรียบร้อยรายละเอียดชัดเจนนะครับ คราวนี้กลับมาถามว่าเราจะเผยแพร่ผลงานตัวเองแล้วเราก็ยังฝากขายที่ Ookbee ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับที่ผมสะดุดตาเลยคือเล่มนี้นะผมเห็นเป็น bestseller มาได้สักพักแล้วนะครับ เพราะว่าผมมาทางสายของเรื่องของ how to นะครับเรื่องของ การพัฒนาตัวเอง เรื่องของการทำธุรกิจนะครับ ผมจะสนใจหนังสือที่แชร์ประสบการณ์ตรงจากคนที่ทำออกมาเลยนะครับ ในรูปแบบของการพัฒนาตัวเองมากนะครับ ซึ่งเป็น 2 ตัวอย่างที่เห็นชัดมากเลยนะครับ คราวนี้นะครับเวลาที่คนจะฝากขาย e-book publisher แล้วเหล่านี้เขาสามารถที่จะนะครับสร้างโซเชียลมีเดียขึ้นมาได้ อย่างตัวนี้นะครับ ขายของออนไลน์นะครับ ที่อยู่ใน Ookbee เมื่อกี้นะครับ ก็คือคุณนะครับ คุณนี่เลยเล่มนี้อยู่เล่มนี้นะครับผมคุณปฐมภูนั่นเองนะครับนี่ผมก็ยกตัวอย่าง2ท่านนะครับเพราะว่าเขาขายดีช่วงนี้นะครับซึ่งจริงๆคนขาย E-Book มีหลายท่านนะครับผมเขาก็มี Facebook Fanpage เป็นของเองเห็นไหมครับมีการโปรโมทอะไรเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับคือเขา self publish ขึ้นมาเองอ่ะคือไม่ใช่เขียนทีเดียวแล้วจบปุ๊บคุณต้องที่จะโปรโมทสม่ำเสมอนะครับทำเป็นให้ความรู้สม่ำเสมอเขียน เพื่อให้คนรู้จักเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันจะมีอีกคนอีกหลายท่านที่ยังไม่เห็นสินค้าของท่านนี่ครับท่านต้องทำการโปรโมทเสมอแล้วเป็นอาชีพที่ท่านทำแล้วสนุกเชื่อเลยนะครับลองทำดูนะครับแล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยอย่างเงี้ยนะครับเขาก็มีเว็บไซต์เป็นยังไงเผยแพร่ผลงาน E-Book ของเขาสม่ำเสมอเพื่อเรียกคนจาก Google นั่นเอง Facebook นะครับเรียกคนจากโซเชียลมีเดียนะครับเว็บไซต์เรียกคนจาก Google นั่นเองนะครับทำสองอย่างเลยนะครับแต่ Facebook จะเริ่มได้ง่ายกว่านะครับอีกท่านนึงก็คือนะครับจับเสือมือเปล่า pre-order นะครับคุณแจงนะครับถ้าผมจำไม่ผิดโอเคนะครับผมเขาก็มีนะครับโซเชียลมีเดียแล้วเขาก็ต่อยอดเรื่องการสัมมนาด้วยนะครับซึ่งเป็นสินค้าประเภทหนึ่งของ Infopreneur เหมือนกันนะครับผมคราวนี้เขาก็มีเว็บไซต์เขาก็ใช้ Blogspot ช่วยนะครับในการสร้างนะครับอย่างนี้เห็นไหมครับ แล้วเวลาเราเปิดเว็บไซต์นะครับเราก็สามารถที่จะเอาสินค้าของท่านอื่นนะครับมาขายได้ด้วยนะครับเป็น affiliate นะครับได้ค่าคอมมิชชั่นได้อีกด้วยนะครับ สามารถเรียนรู้นะครับ affiliate เกี่ยวกับเรื่องนายหน้าออนไลน์ได้จาก ewriter.com ก็ได้คุณเอ ewriter นะครับท่านก็สอนอยู่นะครับผมคราวนี้เรามาดูอีกนะครับมีใครอีกนะครับอย่างที่ผมเห็นในโลกออนไลน์บ่อยๆนะครับอ้าวคุณลินนะครับเห็นไหมคนนี้คนอยู่นี่เล่มนี้เลยเห็นไหมครับเล่มนี้เลยนะครับเจ้าของเล่มนี้เลยนะครับสร้างเงินด้วยการเขียน Amazon Kindle นะครับเขาก็มี Facebook Fanpage ของตัวเองนะครับผมแล้วก็มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองอย่างนี้นะครับคุณลินก็ผมเห็นผลงานบ่อยมากนะครับเขาขยันมากเลยนะครับคนที่ขยันนี่ อนาคตรุ่งแน่นอนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเขามีสามารถทักษะในการเขียนเขาเขียนเผยแพร่แบ่งปันความรู้ตลอดนะครับผม เรามาดูท่านถัดไปเดี๋ยวถ้ารุ่นใหญ่หน่อยก็คุณบัณฑิตอึ้งรังสีเนี่ยเขามีความ success มาแล้วนะครับพอเขามาต่อเรื่องของ e-book audio books งานสัมมนาอะไรนี่ก็ไปไกลเลยนะครับ แล้วก็มีทั้งเว็บไซต์แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ คุณบอยวิสุสนะครับมีทั้งเว็บไซต์แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับคือ Self Publish นั่นเองนะครับคือนอกจากที่เราจะฝากขายนะครับผ่านผู้ให้บริการอย่างเช่น Ookbee CS9in นะครับหรืออีกสองท่านนะครับ Mobile eBooks Leader Wing เนี่ยก็สามารถที่จะ Self Publish ได้คือสร้าง Facebook Fanpage ขึ้นมาแล้วก็เว็บไซต์ขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งคู่กันเลยนะครับในการโปรโมตตัวเองแล้วก็สินค้าของ e-book นะครับที่เป็นข้อดีของมันเลยนะครับข้อหนึ่งนะครับที่ผมจะชี้เห็นชัดๆนะครับ ผมเขียนไว้แล้วนะครับผมนี่นะครับประมาณ7ข้อเลยนะครับคือเรื่องแรกนะครับข้อดีอย่าง e-book เนี่ย คนซื้อง่ายราคาไม่แพงนะครับและเป็นด่านแรกที่ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วความรู้ที่ของคุณเนี่ยของ Infopreneur ของคุณเนี่ยดีจริงหรือเปล่า มันเหมาะกับเขาจริงหรือเปล่า สอนแล้วเขาเข้าใจง่ายจริงหรือเปล่า เขาก็จะอ่านจากบล็อกจากเว็บไซต์ ซื้อ E-Book ถ้าเขาชอบนะครับ แล้วเขารู้สึกว่ามันทำเป็นประโยชน์เขาจริงๆนะครับ มันช่วยทำให้เขาดีขึ้น เขาจะซื้อสินค้าหรือว่าคอร์สออนไลน์ หรือว่าสัมมนาที่มีราคาสูงขึ้นและได้ประโยชน์สูงขึ้นมากขึ้นเองนะครับ โดยธรรมชาติ ซึ่งมันก็win-win ทั้งสองฝ่ายดีมากด้วยนะครับ และ E-Book เนี่ยโหลดได้เร็วนะครับ มันจะดีตรงที่ว่ามันไม่เหมือนวิดีโอนะครับวิดีโอต้องใช้เวลาในการโหลดเนี่ยต้องเร็ว แต่ E-Book เนี่ยโหลดได้เร็วนะครับ ดูได้เลยผ่านอุปกรณ์มือถืออะไรต่างๆ เข้าถึงได้ง่ายฝากขายได้นะครับ ต่อยอดสู่การสร้าง personal brand ได้นะครับทำเป็นหนังสือเล่มออกมาได้อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าหยิบให้บล็อกเกอร์เขียนรีวิว หรือว่าเอาไปฝากขายทำaffiliate อะไรได้นะครับ และ E-Book นะครับเป็นสินค้ากึ่ง passive income ความหมายของผมคือว่า มันไม่ได้ความหมายว่าหยุดทำปุ๊บมันหยุดทำเลยไม่ดีนะครับ คืออาจจะปี 2 ปีอัปเดตทีอย่างเงี้ยนะครับ คือมีการอัปเดตบ้าง มีการโปรโมทบ้างนะครับ แล้วก็มีรายได้มาสม่ำเสมออย่างเงี้ยนะครับ ประเด็นอย่างหนึ่งเลยนะครับ คือ E-Book เนี่ยพอเขียนเสร็จแล้วจบนะครับ จบปุ๊บแล้วคุณก็ทำการตลาดอะไรต่อ คุณจะมีเวลาเหลือไปเขียน E-Book เล่มถัดไป หรือเรียนรู้พัฒนาต่อ มันเป็น Product ไงครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยครับ ข้อดีของ Product ของ Infopreneur คือมันเป็นสินค้าที่ขายซ้ำได้นะครับ และสามารถผลิต Copy ตัวเองเนี่ยเพื่อขายซ้ำได้ไม่มีจำกัดนะครับทำให้คุณมีเวลาในการพัฒนาสินค้าใหม่ๆ หรือปรับปรุงสินค้าเดิมให้ดีขึ้น ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าคุณทำงานประจำหรือว่าทำงานที่เอาเวลาไปแลกนะครับ คุณจะต้องทำมันตลอดตลอดแล้วคุณจะหยุดทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าคุณเอาเวลาไปแลก แต่ถ้าสินค้าประเภทกึ่ง passive income เนี่ยคุณจะมีเวลาพัก มีเวลาที่มีไลฟ์สไตล์มากขึ้น หรือคุณทำงานที่บ้านก็ยังได้นะครับ แบบผมเลยนะครับ ผมก็ทำงานที่บ้านมีไลฟ์สไตล์อยู่ที่บ้านเลยนะครับ บังคับตัวเองแล้วก็เรียนรู้ตัวเองมีความสุขในการทำตัวเองไม่มีใครบังคับเราได้นะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนั้นนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ ผมคราวนี้ นะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับรายละเอียดอื่นๆ อ่านได้ในบทความของผมนะครับ ว่าข้อเด่นของ E-Book คืออะไรนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับทำไมต้องส่วนเรื่องสินค้าประเภทอื่นนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายในวิดีโอถัดไปแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องสินค้าของInfopreneur นะครับ เส้นทางการรายได้เรื่องแรกนะครับ เรื่องของ E-Book จบเพียงเท่านี้ก่อนครับ พบกับวิดีโอและวิธีการทำธุรกิจออนไลน์แบบนักรบได้ใหม่ สวัสดีครับ